พี่เซอร์ นี่บ้านของผู้ ผู้อยู่ที่นี่จนถึงม.ปลายอ่ะ ไปพี่เซอร์ เข้าบ้านกัน ถึงผู้จะไม่ค่อยได้มาที่นี่แล้วนะ แต่ว่าแม่ผู้อะให้คนมาทำความสะอาดทุกอาทิตย์เลยนะ รับรองว่าสะอาดเอี่ยมอ่องเลย
ผู้ ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนยิ้มนะ ถ้าผู้อยากร้องไห้ ผู้ร้องกับพี่ได้เลย ผู้ไม่จำเป็นต้องฝืน ไม่อยู่ต่อหน้าพี่นะ
ผู้ไม่อยากให้ใครเป็นห่วง
แต่พี่อยากเป็นห่วง
ผู้ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่า ผู้ยังเสียใจอยู่
แต่พี่รู้อยู่แล้ว
แล้วผู้ก็ไม่อยากให้แม่คิดมากด้วย
แต่ผู้คิดจริงๆเหรอ ว่าแม่ผู้จะไม่รู้จริงๆอ่ะ ผู้ พี่อยู่ตรงนี้นะ
ผู้ไม่เข้าใจเลยอ่ะแต่ผู้ก็ต้องทำเป็นเข้าใจอ่ะ ตอนที่พ่อผู้เสีย พ่อผู้บอกให้เผาแล้วก็ลอยอังคาร ผู้ไม่เห็นด้วยเลยนะ ผู้อยากเก็บอัฐิพ่อไว้ใกล้ๆ เพื่อที่ผู้จะได้ไปหาพ่อได้ทุกเมื่อ แต่แม่ผู้อ่ะเขาก็ทำตามคำสั่งของพ่อ ผู้ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงทำแบบนั้นอ่ะ ทำไมถึงไม่เหลือของสักชิ้นของพ่อไว้ที่ผู้เลยอ่ะ แต่ผู้ก็เข้าใจพ่อนะ พ่อผู้คง อยากให้แม่กับผู้อ่ะ ตัดใจแล้วก็ไม่ยึดติดอ่ะ แต่การที่เขาทำแบบนั้นอ่ะ มันก็ทำให้ผู้เสียใจแล้วก็เศร้าอยู่ดีอ่ะ แล้ววันเนี้ยผู้ก็รู้นะว่าแม่ กำลังนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ผู้ไม่เคยโอเคเลยสักปีอ่ะ ไม่เลยสักครั้ง
ผู้เก่งมากแล้วนะ ผู้เก่งที่สุดเลย
ขอผู้อ่อนแออีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผู้จะกลับเข้าไปยิ้มให้พ่อเหมือนเดิมอะ
ได้เท่าที่ผู้ต้องการเลยนะ
ผู้มายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ แล้วนี่ใคร
พี่ธร
จะรั้งไม่ให้เธอหลุดมือจะทำทุกทางไม่ว่ายังไง